สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเมย์จากเพจมิตซูโปรปังนะคะวันนี้เมย์พามาดูพี่ใหญ่ของเรากันบ้างนั่นก็คือ Pajero Sport จี ที Plus คันนี้นะคะบอกเลยว่าแต่งจัดเต็มอย่างแน่นอนสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรุ่น Pajero อยู่ต้องดูเลยคันนี้นะคะ Pajero จี ที Plus คันนี้นะคะราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ Mild Clean Diesel วี จี Turbo นะคะแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรเลยนะคะและสำหรับรถคันนี้นะคะเมย์ตกแต่งดีไซน์อะไรให้กับลูกค้าบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะอย่างแรกเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ที่เมย์ติดตั้งให้กับลูกค้านั่นคือตัวอักษร Pajero Sport นั่นเองนะคะตัวอักษรตัวนี้เมย์ใช้ตัวเดียวกันกับเกรดรุ่น Elite เลยนะคะจะมีความนูนขึ้นมานะคะนิดนึงเนาะแล้วก็เป็นตัวอักษรสีดำเงานะคะเพื่อให้มันตัดกับตัวสีรถและให้มันรับกันกับตัวกระจังหน้าของตัว Pajero คันนี้นั่นเองนะคะและถัดมาในส่วนของที่ครอบไฟหน้านะคะเมย์ก็ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะและก็ติดในส่วนของที่ครอบไฟเลี้ยวตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะเพื่อให้รถดูมีมิติดูหล่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะและนอกจากนั้นที่พลาดไม่ได้เลยในรุ่นของชุดแต่งนั่นก็คือชุดสเกิร์ตนั่นเองนะคะชุดสเกิร์ตชุดนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งของ Sport Rider M นั่นเองนะคะ detail ของเขาจะมีตั้งแต่ด้านข้างและด้านหน้าเลยนะคะด้านข้างของเขาจะมีในส่วนของไฟ daylight ตรงนี้ให้ด้วยนะคะเวลาที่เราสตาร์ทรถไฟ daylight ตรงนี้ก็จะติดขึ้นมานะคะสีเฉดสเกิร์ตของเขาจะเป็นสีเฉดเดียวกันกับตัวสีรถเลยนะคะตัดดำเงาแบบนี้นะคะแล้วก็มีในส่วนของ diffuser ด้านหน้าแบบนี้ให้กับตัวสเกิร์ตด้วยนะคะทำให้รถสามารถขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะและในส่วนของเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะรถคันนี้ก็มีในส่วนของกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยเวลาลูกค้าขับขี่หรือว่าถอยจอดได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านข้างกันบ้างนะคะว่าตกแต่งดีไซน์อะไรให้กับรถคันนี้บ้างเริ่มจากนี่เลยนะคะซุ้มล้อนั่นเองไม่มีไม่ได้นะคะในรุ่นของตัว Pajero Sport นะคะอันนี้เมย์ได้ทำการติดตั้งให้ขนาดความกว้างอยู่ที่ สาม นิ้วนะคะสีดำเงาเหมือนกันนะคะเพื่อให้มันเข้ากันกับตัวที่ครอบไฟหน้าด้านหน้าที่เราติดตั้งให้กับลูกค้านะคะและถัดลงมาในรุ่นของ จี ที Plus คันนี้นะคะล้อแม็กของเขาเป็นแม็ก two-tone ปัดเงาแบบนี้นะคะขนาดยางของเขาจะอยู่ที่ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะเป็นยาง Bridgestone นะคะอันนี้จะเป็นยางที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะคะและในส่วนที่เมย์ติดตั้งให้กับลูกค้าในส่วนของด้านข้างจะเป็นนี่เลยกาบด้านข้างนั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นชุดแต่งแบบจัดเต็มนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากตกแต่งดีไซน์สามารถมาตกแต่งดีไซน์กับเพจมิตซูโปรปังได้เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ และถัดขึ้นมาข้างบนนะคะ ในส่วนของเบ้ามือเราก็ได้ทำการติดตั้งให้เช่นเดียวกันเลยนะคะ เหมือนลูกค้าคุมโทนอ่ะคันนี้นะคะ คือลูกค้าขอความแบบดำเงาตัดสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ แล้วเราก็เพิ่มในส่วนของที่ครอบเบ้ามือจับตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดิมๆของเขาจะเป็นสีโครเมียม ถ้าใครอยากได้แบบเท่ๆแบบนี้ก็สามารถแจ้งเมย์ได้เลยนะคะ และที่เป็นอีกหนึ่งอย่างหรือเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของรุ่น Xpander Cross หรือว่า Pajero Sport นั่นก็คือ rack หลังคานั่นเองนะคะสำหรับสายแคมปิ้งห้ามพลาดเลยนะคะนี้เมย์แนะนำนะคะสำหรับ rack หลังคานี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มนะคะ เป็น rack หลังคาแคลิบอยขนาดความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เมตรนะคะอ่าบอกเลยว่ารับน้ำหนักได้ถึง แปดสิบห้า กิโลกรัมเลยสำหรับใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะคะ แนะนำเลยว่าต้องมีอันนี้นะคะ ในส่วนของฟิล์มนะคะ ฟิล์มที่เมย์ติดตั้งให้กับลูกค้าจะเป็นฟิล์มเซรามิก Ultimate นะคะ เรารับประกันให้ลูกค้าถึง สิบ ปีเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้ด้วยนะว่า อยากได้ความเข้มเท่าไหร่ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เลือกได้นะคะ คิ้วกันสาดเราก็ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าครบ สี่ ชิ้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นของแถมที่เราติดตั้งให้กับลูกค้าในส่วนของด้านข้างนั่นเองค่ะ มาดูดีไซน์ด้านหลังกันบ้างนะคะ ของตัว Pajero คันนี้ด้านหน้ามีใส่ที่ครอบแล้ว ด้านหลังเราก็ทำการใส่ให้เหมือนกันนะคะทำให้รถดูหล่อดูมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เป็นสีดำเงาเหมือนกันเลยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่ลูกค้าขอมานั่นก็คือที่คาดท้ายแบบนี้นะคะ เวลาที่เราสตาร์ทรถไฟตรงนี้จะติดเป็นสีขาวนะ แต่เวลาที่เราเหยียบเบรกนะคะ ไฟตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้า หรือว่าที่ขับรถอยู่ด้านหลังเรามองเห็นเราได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และถัดลงมานะคะ ในส่วนของสครับเพจกันรอยด้านท้ายตรงนี้นะคะ เมย์ก็ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ กันรอยขีดข่วนเวลาที่ลูกค้าเก็บสัมภาระนั่นเองนะคะ อันนี้เราก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ และในส่วนของเซ็นเซอร์อันนี้จะมีมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะทำงานร่วมกับกล้องมองรอบคันนั่นเองนะคะ และต่อมานะคะในส่วนของสเกิร์ตด้านท้ายเราก็ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นชุดแต่งของ Sport Rider M แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดดำเงา และมีการตัดเส้นสายสีแดงแบบนี้มาให้ด้วยนะคะทำให้รถดูสปอร์ตและดูมีมิติมากยิ่งขึ้นในส่วนของด้านท้ายนั่นเองนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ diffuser ด้านหลังนะคะทำให้รถสามารถลู่ลมเวลาขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย และก็จะมีในส่วนของ detail ตรงนี้มาให้นะคะ เป็นคล้ายๆปลายท่อหลอกนั่นเองนะคะ และไฟตรงนี้ก็จะเป็นไฟเบรกนะคะ จะมีในส่วนของไฟเบรกด้านท้ายตรงนี้ และก็ด้านล่างซ้ายขวาแบบนี้ให้กับตัวรถด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัว Pajero Sport คันนี้กันบ้างนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ และเรื่องระบบเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้แบบ แปด speed นะคะ Sport Mode พร้อมระบบ G Sensor ด้วยนะคะ และในส่วนที่เมย์แถมให้กับลูกค้านั่นก็คือพรม วี ไอ พี แบบ เจ็ด ดี นั่นเองนะคะ แบบ เจ็ด ดี ของเราก็คือจะมีไวนิลดักฝุ่นแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีตามความต้องการได้เลยนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ และอีกหนึ่งอย่างในรุ่นนี้ที่เราติดตั้งนั่นก็คือ scuff plate กันรอยนะคะอันนี้จะเป็น scuff plate ของตัว Pajero โดยตรงเลย ที่เราทำการติดตั้งให้กับคุณลูกค้าค่ะ และนี่ก็คือ Pajero Sport จี ที Plus ที่เมย์ได้ทำการตกแต่งดีไซน์ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังหรือภายในนั่นเองนะคะ ลูกค้ายังสามารถออกแบบดีไซน์ตามความต้องการได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนนะคะ และสุดท้ายนี้ก่อนที่จะจบคลิปไปใครสนใจอยากแต่งแบบนี้นะคะ เม้นคำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และก็มาพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับเราได้ที่เพจมิตซูโปรปัง by ทอฟฟี่เมย์นั่นเองค่ะ และก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะคะ เมย์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถสวยๆแบบนี้จากเราเพจมิตซูโปรปัง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ